นี่ก็มาดูแมคโครเล็กฮะ Komatsu สายเหลือง กับการทำงาน คือ IO 35วันนี้ก็มาเปิดตัว คลิปกันที่หน้างานตามเช่นเคยนะ มาดูการทำงานของแมคโครเล็กกันมั่งฮะ วันนี้มาดูน้องเล็ก สักนิดหนึ่ง สักอีกหนึ่งค่ายครับผม การทำงานของแมคโครนะ ก็ นะครับ การขุดร่อง หรือแค่ตักดินขึ้นรถก็ สามารถใช้ได้นะฮะ น้ำมันซึม แค่นี้น้ำซึม ก็มาดูการทำงานนะพี่น้องมาอยู่กับการทำงานของแมคโครเล็กนะวันนี้ สายเหลืองครับพี่น้อง น้องเล็ก 35 VIO 35 Komatsu เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแมคโครเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยกับผู้ชมและผู้ฟัง ด้วยครับ ก็ยังอยู่กับแมคโครอีกตามเช่นเคยวันนี้ กับการ ขุดร่องน้ำ เพื่อเอาไว้เทรางน้ำ วันนี้ขอใช้เครื่องทุ่นแรงเทคนิคกับการทำงาน เตรียมความพร้อม ขอดูการทำงานของแมคโครไปครับ เราไม่พูดเยอะ <laughs>